สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Ruang Lao Lao Ruang ชีวิตติดขัด สวดเลย หาทางออกไม่ได้ สวดพระคาถาบทนี้ คาถาสวดแล้วพลิกชีวิต จากร้ายกลายเป็นดี ของอาจารย์หน่อยรัตนสุข จากหนังสือสวดมนต์พลิกชีวิต ของคุณกระแตอาร์สยาม บทสวดมนต์พระคาถาบทพลิกชีวิต ให้ตั้งนะโม3จบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ แล้วท่องว่า อิทัง เอตัง ภิกขเว อะนะวะกาโสยัง อะรูเปกะเมนะ ตถาคตัง ชิตวา โวโลเปทะ อนุเปกะเมนะ ตถาคตัง ปรินิพพานยันติ อิทัง เอตัง ภิกขเว อะนะวะกาโสยัง อะรูเปกะเมนะ ตถาคตัง ชิตวา โวโลเปทะ อนุเปกะเมนะ ตถาคตัง ปรินิพพานยันติ อิทัง เอตัง ภิกขเว อะนะวะกาโสยัง อะรูเปกะเมนะ ตถาคตัง ชิตวา โวโลเปทะ อนุเปกะเมนะ ตถาคตัง ปรินิพพานยันติ อิทัง เอตัง ภิกขเว อะนะวะกาโสยัง อะรูเปกะเมนะ ตถาคตัง ชิตวา โวโลเปทะ อนุเปกะเมนะ ตถาคตัง ปรินิพพานยันติ อิทัง เอตัง ภิกขเว อะนะวะกาโสยัง อะรูเปกะเมนะ ตถาคตัง ชิตวา โวโลเปทะ อนุเปกะเมนะ ตถาคตัง ปรินิพพานยันติ อิทัง เอตัง ภิกขเว อะนะวะกาโสยัง อะรูเปกะเมนะ ตถาคตัง ชิตวา โวโลเปทะ อนุเปกะเมนะ ตถาคตัง ปรินิพพานยันติ อิทัง เอตัง ภิกขเว อะนะวะกาโสยัง อะรูเปกะเมนะ ตถาคตัง ชิตวา โวโลเปทะ อนุเปกะเมนะ ตถาคตัง ปรินิพพานยันติ อิทัง เอตัง ภิกขเว อนวะกาโสยัง อรูเปกะเมนะ ตถาคตังชิตวา โวโลเปทะ อนุเปกะเมนะ ตถาคตังปรินิพพานยันติ อิทังเอตังภิกขเว อนวะกาโสยัง อรูเปกะเมนะ ตถาคตังชิตวา โวโลเปทะ อนุเปกะเมนะ ตถาคตังปรินิพพานยันติ และในคลิปนี้หากมีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาด ฝากคุณผู้ชมทุกท่าน คอมเมนต์ด้านล่างมาบอกกันด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Ruang Lao Lao Ruang เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ